สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BLACKLiST S หนึ่ง กันอีกเช่นเคยนะ โดยในวันนี้ครับผมก็จะมาพูดในเรื่องของ หก ตัวละครที่ยังไม่ได้เข้าเซิร์ฟไทยครับ มาดูกันว่า หก ตัวละครตัวนี้เนี่ยมันมีจุดเด่นอะไรบ้าง แล้วก็สำหรับใครที่อยากรู้เรื่องวงแหวนของแต่ละตัวละครนะครับผมก็สามารถกดไปที่ใต้คลิปได้นะครับ โดยใต้คลิปเนี่ยผมก็จะแท็กเวลาตัวละครไว้ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะบอกทางด้านของวงแหวน เพราะฉะนั้นหากใครเนี่ยอยากจะรู้เรื่องวงแหวนก็สามารถกดได้ที่ description คลิปได้เลยนะครับผมแต่ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับ หก ตัวละครผมขอแนะนำร้านเติมเกมก่อนนะครับ มีร้านเติมเกมหนึ่งที่ผมแนะนำนั่นคือร้านเติมเกม PowerPay ครับ สะดวกเติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทางร้านเนี่ยเปิดบริการมาอย่างยาวนานแล้ว หากใครนะครับผมสนใจที่จะจะเติมเกมนะครับผมแล้วก็เติมในราคาถูกๆเนี่ยขอแนะนำเป็นร้านเติมเกม PowerPay เลยครับ โดยการ search เข้าไปใน Facebook ว่า P O W R P A Y หรือว่ากดที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้ครับ หากใครไปใช้บริการกับร้านเติมเกม PowerPay แล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะกดเลือกสนับสนุนสตรีมเมอร์นะครับผมเป็นช่อง BLACKLiST S หนึ่ง กันด้วยครับ อย่าลืมไปใช้บริการการบริการเติมถูกเติมดีเติมไวเนี่ยก็ที่ร้านเติมเกม PowerPay เลยครับ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวละครแรกที่กำลังจะมาล่าสุดในเซิร์ฟไทยกันเลยดีกว่าครับ นั่นก็คือถังลี่หรือว่าผู้อาวุโสเจ็ดนั่นเองครับ โดยผู้อาวุโสเจ็ดเนี่ยจะมีความโดดเด่นนั่นก็คือเป็นตัวละครสายโจมตีหนัก เน้นในเรื่องการ buff ทีมเป็นหลักครับ โดยการใช้ทักษะที่สี่แล้วเนี่ยผู้อาวุโสเจ็ดครับจะมีการทิ้งค้อนเอาไว้ ซึ่งการทิ้งค้อนไว้ตรงนี้ก็จะมีการ buff ครับผม โดยตัวละครตัวนี้เนี่ยคุณจะพบเจอเป็นอย่างมากเลยในโหมดทางด้านของ พี วี อี หรือว่าตีกระดูกนั่นเองครับเพื่อเอาไว้ไป buff ทีมเนาะ โดยทีมตีกระดูกเนี่ยจะคู่เป็นหลักเลยนั่นก็คือทีมเสือครับ ส่วนในเรื่องทีมถังเฉินถามว่าใช้ได้ไหมก็ยังใช้ได้ครับ หากใครเนี่ยไม่มีทางด้านของถังเฉินกระดูกประจำตัวคุณก็สามารถใช้เป็นผู้อาวุโสเจ็ดได้นะครับ แต่ว่าถามว่าแรงกว่ากันไหมยังไม่แรงครับผม ก็สามารถใช้ได้เพียงแค่ทีมเสือนะครับผมโดยประมาณเนาะ แต่ถ้าเกิดว่ากายแท้ผู้อาวุโสเจ็ดเข้ามาแล้วเนี่ยบอกได้เลยว่าต่อให้ถังห้าวมีกระดูกประจำตัวก็ไม่ไหวกับตัวละครตัวนี้ครับ จึงทำให้ถ้าเกิดว่าเรามองตัวนี้เราสุ่มผู้อาวุโสเจ็ดมา เรามองในระยะไกลตัวละครตัวนี้ยังได้ใช้ยาวไหมผมขอตอบได้เลยว่าผ่านไปประมาณ ห้า ตัวละครแล้วในตอนนี้นะครับผมทางด้านของเซิร์ฟจีนเนาะก็ยังไม่มีตัวละครตัวไหนเอาผู้อาวุโสเจ็ดออกได้ หรือแม้กระดูกประจำตัวอะไรก็ยังไม่มีเพิ่มจนทำให้เอาผู้อาวุโสเจ็ดออกได้นะครับผมดังนั้นในตัวละครตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าโคตรที่จะดีครับหากใครกำลังมองหาตัวละครสาย buff ทีมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ พี วี พี พี วี อี ใช้ในระยะยาวเนี่ยขอแนะนำเป็นผู้อาวุโสเจ็ดเลยครับแล้วก็อย่างนะในตู้นี้ครับผมยังจะมีไอเทมวิญญาณชิ้นใหม่เข้ามาด้วยไอเทมวิญญาณตัวนี้ครับมันก็จะเกี่ยวกับทางด้านวงแหวนครับก็จะเป็นการบวกมูลค่าวงแหวนเนาะไม่ว่าจะเป็น status อะไรต่างๆแล้วก็จะมีการบวกเพิ่มนะครับผมทำให้วงแหวนของเราเนี่ยมีทางด้านของพลังเพิ่มขึ้นครับแล้วก็อีกอย่างนะหากเราเนี่ยอัพไปถึงดาวแดงนะครับผมไม่แน่ใจว่าหนึ่งดาวแดงนะครับผมหรือว่าสองดาวแดงนี่แหละก็จะสามารถตีวงแหวนแสนปีได้ครับโอ้โหตัวละครตัวนี้บอกได้เลยว่า นอกจากตัวจะคุ้มแล้วของในตู้เนี่ยก็ยังจะคุ้มเข้าไปอีก เพราะฉะนั้นนะครับผมก็แนะนำเลยนะ ตัวละครตัวนี้ใช้ในระยะยาวจริงๆครับ ถัดจากตู้ผู้อาวุโสเจ็ดครับ ตัวละครต่อไปที่กำลังจะเข้ามานั่นก็คือทางด้านของตัวละครปีปีตงครับผม ตัวละคร เอส พี สายควบคุมเน้นพลังจิตเป็นหลัก โดยตัวละครตัวนี้ครับเป็นตัวละครสุดป่วนในเรื่องของการ พี วี พี ครับ ตัวละคร เอส เอส อาร์ นะครับผมเป็นแบบไหนตัวละคร เอส พี คือการอัปเกรดมากขึ้นกว่าเดิม แน่นอนเลยครับว่ามันดีกว่า เอส เอส อาร์ อย่างแน่นอนครับ โดยปีปีตงในเรื่องของการ พี วี พี เนี่ยก็จะเน้นการปิด passive เนาะปิดโล่อะไรต่างๆเนี่ยโอ้โหบอกได้เลยว่ามีหลายสถานะเอาไว้ปั่นป่วนศัตรูได้โคตรดีครับผม ส่วนในเรื่องของ พี วี อี ตีกระดูกนั้นเจ๊แกนะครับผมก็มีความสามารถที่จะไปแทนนารีในบางทีมได้เลยนะครับผมตัวละครตัวนี้บอกได้เลยว่าสุดคุ้มในเรื่องของการใช้ พี วี พี แล้วก็ พี วี อี นั่นเองครับตัวละครตัวนี้ก็อยากจะแนะนำเนาะเนื่องจากเป็นตัวละครระดับ เอส พี ครับมันจึงมีมูลค่ามากกว่า เอส เอส อาร์ อยู่แล้วอ่ะแล้วก็หลังจากที่ตู้ปีตงเป็นต้นไปเนาะมันก็จะมีระบบใหม่เข้ามาครับหากเราเนี่ยอัพดาวในช่วงที่ตู้เนี่ยมันอยู่ใช่ไหมล่ะอย่างเช่นอ่าเรามีเท่าไหร่เราสุ่มมาเป็นสามดาวใช่ป่ะเราอัพเป็นสี่ดาวเราก็จะได้ตั๋วครับผมอะไรประมาณนี้ทำตามเงื่อนไขนี้ก็จะได้ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยห้าแดงแล้วพอปีปีตง rerun กลับมาเราจะได้ของนะครับผมในตู้ทั้งหมดเลยโอ้โหบอกได้เลยว่าโคตรดีและของรางวัลใหญ่สุดนะครับผมห้าดาวแดงนะคุณก็จะได้ทางด้านของ skin ร่างเขียวปีปีตงนั่นเองครับถามว่า skin ตัวนี้นะครับผมมีความโดดเด่นแบบไหนก็จะเทียบเท่าทางด้านของหกปี เอส พี เลยหกปี เอส พี เนี่ยมี skin แล้วก็ทางด้านของการเปลี่ยนเอฟเฟกต์ใช่ไหมจากสีทองนะครับผมกลายเป็นสีดำใช่ครับปีปีตงก็จะเป็นทางด้านของจากสีแดงนะครับผมก็มาเปลี่ยนเป็นสีเขียวครับผมทางด้านของ skin นะก็เป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวนะที่บอกเลยเลยว่าโคตรที่จะน่าสนใจครับถัดจากตู้ เอส พี ก็กลับมาที่ตู้ เอส เอส อาร์ ครับนั่นก็คือมังกรขาวหรือที่เราเรียกว่าถัวป้าหยุนนั่นเองครับผมเป็นตัวละครสาย sup นะเน้นทางด้านของการตีกระดูกเป็นหลักเลยโดยความโดดเด่นของตัวละครตัวนี้เนี่ยก็จะมีการต้านทานการโจมตีเพิ่มความเร็วให้กับทีมครับแล้วก็ตีเป้าหมายเดิมเนี่ยซ้ำๆไปเรื่อยๆมันก็จะแรงขึ้นนั่นเองครับและยังมีการฟื้นฟูเกจพลังวิญญาณบอกได้เลยว่าในเรื่องของ พี วี อี แล้วก็ พี วี พี เนี่ยเก่งทั้งคู่เลยครับโดยในเรื่อง พี วี พี เนี่ยความสามารถของเขาคือการกาง barrier นะบอกได้เลยว่าจะเป็นการต้านการโจมตีนะครับผมขึ้นอยู่ตามวงแหวนด้วยนะแล้วก็ในเรื่อง passive ก็จะสามารถเพิ่มความเร็วให้กับทีมของเราได้ครับผมบอกได้เลยว่าถัวป้าหยุนเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่เก่งมากๆเลยครับและถามว่าถ้าเกิดว่าเราสุ่มมาเนี่ยตัวละครตัวนี้ครับจะมาแทนตัวอะไรบอกได้เลยว่ามาแทนถังเย่หัวครับผมอ่าหลังจากที่ตัวละครเย่หัวของเราเนี่ยทรงงานหนักนะครับผมก็มีตัวละครมาผลัดเปลี่ยนถึงแม้ว่าในช่วงแรกๆนะครับผมที่ถัวป้าหยุนเนี่ยเข้ามาอาจจะไม่ได้ดีเท่าถังเย่หัวพอ meta ทีมตีกระดูกตัวอื่นๆเข้ามาใหม่ๆนะครับผมทำให้ถัวป้าหยุนเนี่ยมีความสามารถเก่งกว่าถังเย่หัวนะครับผมถังเย่หัวเนี่ยก็จะตกงานในอนาคตนะครับถามว่ามันใช้ได้นานแค่ไหนตอนนี้นะครับผมยังไม่มีข้อมูลเท่าไหร่เนาะเนื่องจากแบบว่า มันก็ห่างจากตู้ปัจจุบันไม่ได้เยอะอะไรมากครับเราก็ต้องรอดูไปเรื่อยๆครับถามว่ามันดีไหม พี วี พี พี วี อี ดีอยู่แล้วครับผมแล้วก็เน้นในเรื่องของการตีกระดูกเนี่ยก็อยากแนะนำทุกคนไปสามารถจับจองกันได้ครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ไหวก็ไม่ต้องเอาก็ได้นะแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปครับตั้งแต่ตู้วีตรงเป็นต้นไปเนี่ยหากเรามีการอัพดาวตัวละครนะก็จะมีการได้ของรางวัลตาม step ด้วยนะก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมต่อไปถัดจากถัวป้าหยุนนะครับผมตัวละครกิจกรรมใหม่นะครับผมก็จะเข้ามานะทางด้านของตัวละครถังซานระดับ
从这一刻开始，没有谁再能玷污海洋。
SP ครับสายควบคุมโดยความโดดเด่นของตัวละครนี้ก็คือเป็นตัวละครแจกฟรีครับผมเป็นตัวละครสาย
即便成为了神，我依旧是史莱克七怪中的头三。
พี วี พี พี วี อี นะโดยทุกคนเนี่ยสามารถเคลียร์ quest ต่างๆนะครับผมเพื่อรับถังซานเทพสมุทรระดับ SP ได้
从这一刻开始，
โดยทุกคนเนี่ยเพียงแค่เล่นกิจกรรมไปเรื่อยๆเรื่อยๆบอกได้เลยว่าถังซานห้าดาวแดงโดยที่คุณเนี่ยไม่ต้องไปสุ่มเลยครับก็เป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งบอกได้เลยว่าโคตรดีนะหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินข่าวลือบอกว่าถังซานระดับ
没有谁再能玷污海洋。
SP เนี่ยเป็นตัวละครที่กากผมตอบเลยว่าไม่ใช่ไม่ใช่ความจริงเลยนะครับผมโดยตรงนี้เนี่ยผมได้ทำคลิปไว้แล้วทุกคนก็สามารถไปหาดูได้นะถังซานระดับ SP เนาะโดยความเก่งของตัวละครตัวนี้เนี่ยหากเป็นทางด้านของสาย พี วี พี บอกได้เลยว่าเป็นฝันร้ายของสายควบคุมทั้งนั้นเลยเนาะไม่ว่าจะเป็น skill แต่ละอย่างเนี่ยโอ้โหเกิดมาเพื่อทำร้ายสายควบคุมนะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของปีปี่ตงเนี่ยก็ไม่ไหวจริงๆนะสำหรับตัวละครตัวนี้บอกได้เลยว่าหากคุณเนี่ยปั้นเงื่อนไขอะไรต่างๆผ่านทะลุเรียบร้อยแล้วทักษะที่สี่ของสายควบคุมเนี่ยจะมีการหายออกไปโอ้โหแล้วแบบว่าทักษะที่สี่ของแต่ละตัวละครเนี่ยเป็นไฮไลท์ทั้งนั้นเลยโอ้โหแล้วแบบว่ามาตัดทิ้งแบบนี้ทำให้ตัวละครถังซานระดับ SP เกิดมาเพื่อควบคุมสายควบคุมทั้งนั้นเลยครับส่วนในเรื่องของ พี วี อี ล่ะตัวละครตัวนี้นะครับผมก็จะมีทางด้านของทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับ damage สูงขึ้นและก็มีอีกอย่างนะครับผมก็จะเป็นการเหมาะสำหรับปู่กระบี่ SP ที่กำลังจะมาในอนาคตครับถามว่ามันเหมาะยังไงนั่นก็คือทางด้านของ passive ของเขาเนี่ยคือจะมีการเพิ่มความเสียหายบอกเลยว่าเพิ่มเยอะมากๆเลยนะจะมีทางด้านของจาก skill ที่หนึ่งก็เพิ่มแล้วเนาะแล้วก็ยังจะมี passive ติดตัวอีกแต่ว่า passive เนี่ยเงื่อนไขค่อนข้างยุ่งยากนิดนึงครับนั่นก็คือทำให้ตัวละครฝ่ายเราเนี่ยไม่ขยับการที่ตัวละครของเราไม่ขยับคืออะไรครับก็คือโดน stun นั่นเองครับผมอ้าวแล้วตัวอะไรมันจะไปโดน stun หรือไม่ขยับแต่มันเป็นทางด้านของคู่กับตัวละครปู่กระบี่ครับเนื่องจากปู่กระบี่เนี่ยหลังจากที่ให้เพื่อน buff เนี่ยเพื่อนจะไม่สามารถใช้ทักษะอะไรได้นะครับผมก็จะยืนนิ่งๆคล้ายๆกับ stun ครับผมทำให้ถังซานระดับ SP บอกได้เลยว่าเกิดมาเพื่อคู่กับปู่กระบี่ครับผมโอ้โหเกิดมาเพื่อซับปู่กระบี่แบบนี้ถามว่าโหดไหมโคตรที่จะโหดครับผมเป็นการแบบว่าซับเฉพาะทางเนาะซับไปทางด้านของปู่กระบี่อันนี้เราก็ต้องรอดูในอนาคตครับว่าจะมีตัวละครตัวอื่นเนี่ยสามารถหยุดตัวละครเราได้เปล่าถ้าเกิดว่ามีการหยุดตัวละครเราได้นะครับผม passive ติดตัวของถังซานตรงนี้ก็จะเป็นการเพิ่มความเสียหายณตอนนี้ครับผมมีแค่ปู่กระบี่ SP เพียงแค่ตัวเดียวแล้วก็ต่อกันไปติดๆครับผมก็จะเป็นตู้สุ่มกาชาปู่กระบี่ SP สายโจมตีหนักนั่นเองตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครสายโจมตีหนักที่เก่งที่สุดณตอนนี้เลยครับเมื่อเทียบกับหกปี SP ถามว่าตัวละครตัวไหนเก่งกว่าผมมองว่าปู่กระบี่นะเก่งกว่าซึ่งเก่งกว่าในเรื่องอะไรผมมองว่าเก่งกว่าในเรื่องของ พี วี อี ครับอ่ะมันเก่งได้ไงวะทั้งๆที่หกปีเนี่ยก็มีกายแท้แล้วมีกายแท้ก็สู้ปู่กระบี่ไม่ได้ครับ มีเหตุผลหลักๆเลยก็คืออย่างที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ครับถังซาน SP เกิดมาเพื่อซับปู่กระบี่และก็เป็นตัวละครระดับ SP คู่กันนะทุกคนแล้วก็เรื่องการใช้งานตัวละครให้คุ้มค่าที่สุดเนี่ยมีแค่ปู่กระบี่คนเดียวทำให้ปู่กระบี่ครับผมโอ้โหบอกเลยเลยว่าโคตรที่จะโหดนะโหดจนแซงหกปีก SP ถ้าเกิดว่าถังซาน SP เนี่ยมันครอบคลุมกว่านี้มันสามารถไปซับทางด้านของหกปีก SP ได้ผมมองว่าเออนะผม damage เนี่ยก็จะแรงมาอยู่แล้วแหละแต่ประเด็นก็คือถังซานเทพสมุทรเนี่ยโอ้โหบอกได้เลยว่าทำให้ศัตรูได้รับ damage เยอะก็จริงแต่ต้องให้ศัตรูหยุดนิ่งแล้วมันคู่กับปู่กระบี่ได้เพียงแค่ตัวเดียวครับจึงไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมปู่กระบี่ถึงได้โหดกว่าตัวละครหกปีก SP ครับโอ้โหบอกเลยว่านี่ขนาดยังไม่มีกายแท้นะยังโหดกว่าหกปีก SP และถ้าเกิดว่ามีกายแท้เข้ามาเนี่ยจะเป็นยังไงนะตามกันมาติดๆครับผมตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ ที่จะมีการเข้าต่อทางด้านของปู่กระบี่ SP ครับนั่นก็คือคันศรน้ำแข็งตัวละครสายปีกครับอ่าโดยตัวละครตัวนี้นะบอกได้เลยว่าก็ยังไม่มีข้อมูลมากเท่าไหร่เนาะเนื่องจากเป็นตัวละครใหม่ล่าสุดเลยการจับลงทีมหรือว่าการรีดประสิทธิภาพเนี่ยเราก็ยังอาจจะเห็นภาพรวมได้ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะถูกหยิบมาเล่นในเรื่องของทีมตีกระดูกคู่กับทีมตีบอสสายปีกครับโดยความโดดเด่นของตัวละครนี้ก็คือการโจมตีนอก turn ให้แรงขึ้นนั่นเองครับข้อมูลเนี่ยก็ยังมีน้อยมากเลยนะแต่เอาเป็นว่าเราข้ามไปที่ตัวละครกันเลยดีกว่าครับโดยในตู้ตรงนี้นะครับผมจะมีไอเทมใหม่เข้ามาอีกแล้วครับโดยไอเทมใหม่ตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าคุณเนี่ยไม่ต้องคิดยากเลยครับว่ามันจะหน้าตาแบบไหนคุณลองคิดถึงกระเป๋าของปู่พิษอะครับผมที่มันมีมาเมื่อก่อนใช่ไหมที่มันมีมาในตู้มังกรสมุทรนั่นแหละครับผมอ่าโดยในตู้นั้นเนี่ยก็จะมีทางด้านของถุงและความสามารถถุงก็คือเพิ่มทางด้านของ status ต่างๆของกระดูก เอส เอส อาร์ ครับตัวนี้ก็เหมือนกันเลยครับผมก็เป็นทางด้านของเพิ่ม status ต่างๆเกี่ยวกับทางด้านของกระดูก SP ของเราซึ่งกระดูก SP ตอนนี้เนี่ยจะเริ่มให้ทุกคนใช้แล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นการซื้อมาอ่ะในอนาคตเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนไปใช้เป็นทางด้านของกระดูก SP กันอยู่แล้วทำให้นะครับผม status พื้นฐานตรงนี้ก็จะสูงขึ้นครับก็อย่างที่ผมบอกไปครับว่ามันคือทางด้านของกระเป๋าปู่พิษนั่นแหละเพียงแค่ว่ามันเป็นเวอร์ชันอัปเกรดครับอัปเกรดเป็นทางด้านของกระดูกวิญญาณระดับ SP แล้วก็ในเรื่องของความสามารถเนี่ยสองดาวแดงเนี่ยจะเป็นแบบไหนก็เหมือนเดิมเลยครับก็จะเป็นการปลดทางด้านของ passive กระดูกภายนอกทั้งสองชิ้นพร้อมกันนั่นเองครับบอกได้เลยว่ามันคือเวอร์ชันอัปเกรดจริงๆนะและตัวละครเนี่ยก็จะมีทั้งหมดประมาณเท่านี้ทุกคนชอบตัวละครไหนเป็นพิเศษและอยากข้ามตัวละครไหนกันครับบอกได้เลยว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยอื้อหือน่าสุ่มทุกตู้ถามจริงว่าจะข้ามตู้ไหนได้บ้างนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับและสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็หากใครเนี่ยสนใจที่อยากจะเติมเกมในราคาถูกก็ขอแนะนำเป็นร้านเติมเกม PowerPay เลยนะสะดวกเติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน Goodbye ทุกคน
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูออกไปพี่น้อง You say you're on my way but fuck you bitch what came for กูไปสักทีไอ้สัสเพราะว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูทำแต่เพลง